แกะตัวไหนก่อนดี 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 อันนี้แล้วกัน แน่นอนนะคะว่าวันนี้เป็นวันที่สาวก Apple อย่างเรานะคะ รอคอย เออ มาทั้ง สาม ตัวเลย มี iPad แปด นะคะ iPad Gen แปด แล้วก็มีทั้ง Apple Watch Series หก แล้วก็ Apple Watch เอส อี มาเริ่มที่เจ้าตัวนี้ละกัน เดี๋ยวคืนนี้จะเรียงกันไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆลงไอคลิป Unbox เนี่ย ยาวไปยาวไปเลยจ้า มาแล้วพัสดุนะคะ ก็จาก ดี เอช แอล อุ้ม เปิดเลย ก่อนกรีดนะคะ ดูด้านหน้าก่อน ก็จะเป็นสีอันนี้นะคะ เป็น Space Gray นั่นเอง ด้านหลังตัวนี้อุ้มซื้อมาเป็นรุ่น สามสิบสอง กิกนะคะ iPad Gen แปด เป็นรุ่น Wi-Fi เนอะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ โดยรวมก็เหมือนเหมือนเดิม แกะเลยละกันนะ อ่า กรรไกรเราก็คมมากเหลือเกินนะคะ แกะ แกะ แกะแบบไร้ความปราณีเหมือนเดิมนะคะ เอาเลย อ่า เออโอเค เมื่อวานทำคลิป inbox เนาะ หลายๆคนก็รู้สึกน่าจะชอบ อ่ะ ดึงออกเลยนะคะ แฟบมาแล้ว สาเหตุหนึ่งที่อาจจะรู้สึกแบบเฉยๆ ก็เพราะว่าตัวนี้ยังมีปุ่มโฮมอยู่นั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ในกล่องเนี่ยมีความแปลกนิดนึงค่ะปีนี้ เพราะว่าในขณะที่ฝั่ง iPhone บอกว่า เฮ้ย ฉันจะเอาสิ่งที่มีอยู่ออกไปให้หมด แต่ว่าฝั่ง iPad บอกว่าฉันจะใส่มาให้ ใส่อะไร นี่เลย หัวชาร์จนะคะ อะแดปเตอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นหัวชาร์จ ยี่สิบ วัตต์ค่ะ อ่ะ หัวชาร์จ ยี่สิบ วัตต์นะคะ จากเดิมเนี่ยใน iPad Pro ซึ่งราคาแพงกว่านี้ สอง เท่า สอง เท่า สาม เท่าเนาะ ประมาณ สอง เท่า อันนั้นอะให้หัวชาร์จ สิบแปด วัตต์มา อันนี้ให้หัวชาร์จ ยี่สิบ วัตต์มานะคะ พร้อมกับสายอะแดปเตอร์ หัวข้างนึงเนี่ยเป็น เอ่อ ยู เอส บี ซี ที่เอาไว้เสียบกับตัวอะแดปเตอร์นะคะ แล้วก็หัวอีกข้างนึงยังเป็น Lightning อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยใช้พอร์ต Lightning นะคะ ก็หลายคนเนี่ยไปลองดูราคาและไอ้คู่เนี้ย เฉพาะคู่นี้นะคุณ เกือบ สองพัน เออ เอาเป็นว่าใครที่คิดจะซื้อตัว iPad Gen เจ็ด นะคะ อุ้มก็แนะนำว่ามาซื้อ Gen แปด เถอะ <laughs> ได้ที่ชาร์จก็คุ้มแล้วนะคะ ไม่งั้นก็ต้องหาแบบราคา ราคาตลาดที่มันต่ำๆ หรือว่ามือสองนะ สำหรับ iPad iPad Gen เจ็ด ที่น่าซื้อนะคะ ก็มีเป็นโลโก้ Apple ที่ส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้ใช้อะเนาะ เก็บก่อนแป๊บ แล้วก็เป็นคู่มือการใช้งาน โอ๊ย ทำยับแหละ คู่มือการใช้งานนะคะ ทั่วๆไปไม่มีอะไร ฟึบ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาดึงพลาสติกออกไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่ะ มานะ หนึ่ง สอง สาม แวบ มาแล้วนะคะอ่ามาดูกันด้านหน้านะคะ หน้าจอ สิบจุดสอง นิ้วเนาะขอระหว่างนี้ขออนุญาตเปิดเลยนะคะ ตัวนี้เอ่อใช้โครงเดิมเป๊ะเลยนะ ด้านหลังค่ะ Space Gray นะคะ สีนี้มีให้เลือกหมด สาม สีเหมือนเดิมนะคะ มีโลโก้ Apple อยู่ตรงนี้เนาะ มีรูเสียบหูฟังนะคะ สามจุดห้า มิล เผื่อใครแบบ เอ๊ะ ยังมีอยู่หรือเปล่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเหมือน connector นะคะ Smart Connector พอร์ตเป็นพอร์ต Lightning เนาะ confirm แล้วก็จะเป็นลำโพงค่ะ อ่า หน้าจอนะคะ ก็มีปุ่ม Home เก่าแก่ของเราอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ อยู่ตรงนี้ กล้องหลังมีตัวเดียว บางๆ อยู่ตรงนี้ค่ะ อ้าว เดี๋ยวขอ set set up แป๊บหนึ่ง set up เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นหน้า Home ในรูปแบบที่เป็น iOS สิบสี่ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ค่ะ เปิดเครื่องมาก็มาพร้อมกับ iOS เวอร์ชันสิบสี่ เลย แล้วคุณก็ยังสามารถนะคะที่จะอัปเกรดนะคะ ขึ้นมาเป็นอัปเดตขึ้นมาเป็น สิบสี่จุดศูนย์จุดหนึ่ง ได้ในภายหลังนะคะ หลังจากที่เปิดเครื่องเปิดกล่องออกมาปุ๊บค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย performance ของมันนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย นอกจากมันจะมาพร้อมกับ iOS สิบสี่ แล้ว ชิปเซตของมันปกตินะคะใน iPad Gen เจ็ด เนี่ย มันจะมาพร้อมกับชิปเซตตัวที่เป็น เอ สิบ เอ่อ Fusion แต่ว่าครั้งนี้ค่ะ มันมาพร้อมกับชิปเซตที่เป็น เอ สิบสอง Bionic จ้า จำได้ไหมว่ามันมาจากตัวไหนค่ะ เจ้า เอ สิบสอง Bionic ตัวนี้เนี่ย มันก็คือตัวเดียวกับในเอ่อ iPhone สิบ เอส Max นะคะ iPhone สิบ เอส สิบ เอส Max นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องความไวเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย คือจะบอกว่าตอนแรกเนี่ยไม่คิดว่าจะรู้สึกนะคะ แต่ว่าแค่เปิดเครื่องมาแล้วก็แบบลองใช้งานเล่นๆนะคะ เมื่อกี้ก็รู้สึกแหละว่ามันสามารถที่จะทำอะไรได้เร็วกว่านะคะ แล้วสมมติใครที่ชอบเอาไปตัดตรงตัดต่อเนาะ ก็จะสามารถทำงานได้ดีขึ้นไวขึ้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยหน้าจอยังเป็นจอ Retina ขนาด สิบจุดสอง นิ้วอยู่นะคะ แล้วก็มีกรอบอย่างที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตรงนี้เอ่อตัวนี้จะสามารถใช้งานร่วมกับ Smart Keyboard ได้นะคะ จะยังไม่เหมือนเหมือนพวกรุ่นพี่เนาะที่สามารถใช้กับตัว Magic Keyboard ค่ะ แล้วก็รองรับการใช้งานปากกานะคะ Apple Pencil ตัวแรกนั่นเองพอร์ตยังคงเป็น Lightning อยู่นะคะนี่ตัวนี้ยังเป็น Lightning อยู่ ส่วนน้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ กรัมสำหรับรุ่น Wi-Fi นะคะ แล้วก็ สี่ร้อยเก้าสิบห้า กรัมสำหรับรุ่นที่เป็นบวก Wi-Fi บวก Cellular ค่ะ กล้องตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับกล้องหลังค่ะ กล้องหลังตัวนี้จะมาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ นะคะเอ่อถ่ายวิดีโอได้ระดับ เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี ค่ะ ส่วนกล้องหน้านะคะ กล้องหน้ายังเป็นกล้อง หนึ่งจุดสอง ล้านพิกเซลอยู่ เออ ก็กล้องก็ยัง คือถ้าใครเน้นแบบจะเอา iPad ไปถ่าย แล้วก็ present งานหรือว่าเอาไป ถ่ายแล้วตัดต่อต่อเลยก็ยังไม่แนะนำตัวนี้นะคะ เพราะว่าคุณภาพของกล้องเนี่ยก็ยังไม่ถึงกับโอเคนักลำโพงมีมาให้สองตัวนะคะ ด้านล่างอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ ถ้าใครอยากได้สี่ตัวก็ต้องขยับไปตัวพี่มันนะเนาะ เพราะว่าตัวนี้ก็ยังคงเป็นอย่างนี้อยู่ค่ะ โดยรวมถามว่ารู้สึกยังไงนะคะ กับราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทสำหรับอุ้ม ก็ควรค่าแก่การซื้อมันมีกลุ่มคนที่ควรใช้ตัวนี้อยู่แล้ว บางคนอย่างอุ้มเองเนี้ย อุ้มเป็นคนที่ใช้ iPad ไม่คุ้มเลย เพราะว่าซื้อมาก็เอามาเนี่ยถ่ายๆเล่นนะคะอ่ะตัวนี้เนี่ยเพิ่ม widget ได้แล้วเนาะ อย่างที่ใครชอบเล่นใน iOS สิบสี่ นะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเพิ่ม widget ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็กดค้างไว้แป๊บแล้วก็กดบวกแล้วก็เพิ่มมา widget ด้านซ้ายมือหรือว่าเลื่อนดูจากตรงนี้นะคะ หรือว่าถ้าเข้าหน้านี้เองก็เลื่อนได้เลย มันจะมี widget อยู่ทางซ้ายมือแบบนี้นะคะ สำหรับอุ้มคิดว่ามันเหมาะกับคนที่แบบมีงบประมาณหมื่นหนึ่งแล้วคุณกำลังต้องการ iPad ไปเรียน เอาไปทำงาน work from home นะคะ จะใช้เป็นจอที่สองเองก็ตาม หรือว่าจะเอาไปเรียนพวกดนตรีเนาะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสค่ะ จะทำให้ดูอีกทีนึงแล้วกันว่า หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเนี่ยคุ้มกับใครบ้าง แต่ถ้ามีงบอุ้มแนะนำให้ไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเลยเนาะ เพราะว่าตัวเอ่อตัว สามสิบสอง กิกเนี่ยลงแอปนิดเดียวก็อาจจะเต็มแล้ว และเดี๋ยวไว้อุ้มจะ test นะคะ เล่นพวก อาร์ วี ให้ดูอีกทีนึงละกัน อ่ะวันนี้ไปแล้วนะคะ ฝากไว้เท่านี้กับการแกะกล่อง เดี๋ยวยังมีอีกสองกล่องจ้าไปแกะกันต่อดีกว่า